สวัสดีครับ อาจาก FLEX training studio นะครับผมก็ เท้าความก่อนก็คือตัวพี่เนี่ย เรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยพี่ทำเพราะพี่สนุก นะครับรายได้มันก็อาจจะมาประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทำเป็นรายได้หลักอย่างเดียวนะครับก็จะมีอย่างอื่นด้วยมีร้านอาหารด้วยมีนู่นนี่นั่นด้วยมีขนส่งด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยพี่ก็จะชอบแบบ ชอบคุยชอบคิดอะไรต่างๆนานาทีนี้มันมี <coughs> มันมีคนทักมาหาพี่มาคนหนึ่งก็เป็น คนที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนี่แหละ เขาก็มาบอกว่าเออเขาอยากที่จะแชร์ไอเดียธุรกิจกันพี่ก็อ่ะโอเคมาคุยกัน ก็คือเจ้าตัวเนี่ยเป็นลูกของเจ้าของคลินิกแล้วก็เป็นคุณหมอด้วย อืมก็เจ้าน้องที่เป็นหมอคนเนี้ยเขาก็คุยว่าเขาทำเกี่ยวกับพวกคลินิกพวกผิวหน้านู่นนี่นั่นดูแลรักษา อะไรพวกนี้ทีนี้เขาก็อยากที่จะเปิดตลาด เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองในกลุ่มของผู้ชายที่เล่นกล้ามหรือคนที่แบบคนที่ออกกำลังกายสุขภาพ พี่ก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคไหนเราเองลอง list มาดีว่า <coughs> มีหัตถการอะไรบ้าง ก็พลาบลาบลาควบพูดก็พูดมาเรื่อยๆทีนี้ มันจะอยู่ก็มีอยู่อันหนึ่งสะดุดก็คือตัว ฉีดระเบิดไขมันอ่ะ พี่ก็แบบเฮ้ยเดี๋ยว ตัวนี้มันยังไงวะอ่ะ พี่ก็แบบก็ถามแล้ว น้องที่เป็นหมอเนี่ยก็บอกว่าตัวเนี้ยมันจะฉีดแล้วทำให้ไขมันส่วนนั้นแม่งหายไปเลยเว้ยพี่แบบไอ้เหี้ยจริงเหรอวะ ไอ้สัตว์ I don't buy it อะคือคือกูไม่เชื่อคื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 อด้วยความที่ พี่เป็นเทรนเนอร์ด้วยใช่ป่ะแล้วก็พี่จะอิงวิทยาศาสตร์เลยฉะนั้นเนี่ยมันมันการที่ไขมันจะออกไปได้มันจะต้องมีการใช้พลังงานบลาบลาบลานู่นนี่นั่นถูกป่ะแต่นี่คือฉีดตรงไหนแม่งลดตรงนั้นแม่งหายออกไปเลยแบบ มันยังไงวะอ่า <coughs> มันยังไงวะ พี่ก็ พี่ก็ลองถามดูทีนี้ น้องมันก็บอกบาบาบานู่นนี่นั่นทีนี้พี่ก็แบบเฮ้ย อันเนี้ยน่าสนใจ อันนี้น่าสนใจแต่ว่ายังไม่เชื่อหรอกนะ ขอลองทำก่อน ที่ขอลองทำคือก็คือ ก็คือก็ขอดื้อๆเลยเพราะว่าเออ พี่อ่ะจะเป็นคนที่กูจะไม่เชื่ออะไร จากคำพูดคนอยู่แล้วคือกูจะเชื่อก็ต่อเมื่อเออมันมีอะไรรองรับหรือว่ามันมีอะไรที่มันแบบโอเคมีประสิทธิผลเห็นชัดเจน ทีนี้ <coughs> ก็เลยโอเคเดี๋ยวพี่ลอง ถ้าสมมุติมันลดเฉพาะส่วนได้จริงๆแม่งลงจริง เดี๋ยวกู cheer up เดี๋ยวกูช่วย อ่ะทีนี้ ก็ <coughs> พอถึงวันพอถึงวันนัด พี่ก็ไป เจอกับคุณแม่เขา ซึ่งคุณแม่เขาเป็นคุณหมอด้วย ก็คือเป็นเป็นเป็นครอบครัวตระกูลหมอเลย อ่าทีนี้คุณแม่เขาก็จะก็คุยกันก็ถามเกี่ยวกับว่าเออเรามีเรื่องอะไรที่ concern บ้างนู่นนี่นั่นก็ ไม่มีครับคุณแม่ <laughs> อ้าวคุณแม่ก็งงเออคือคือพี่เรียกคุณหมอคนนี้ว่าคุณแม่อ่ะ เออผมก็ ไม่มีอะไรที่ concern ครับคุณแม่ไม่มีจุดไหน <laughs> อ้าวอะไรอย่างเงี้ยเออสรุปว่าตัวลูกชายอ่ะที่เป็นหมออ่ะที่คุยกับพี่เนี่ย เขาไม่ได้บอกคุณแม่เขาเว้ยว่าพี่อาจจะเป็นเคสทดลองเออ ก็เลยคุยว่าอ่าเราเราฉีดตรงไหน ผมก็ขอฉีดที่ท้องล่างละกัน เพราะว่าท้องล่างเนี่ยเป็นอะไรที่ ลดยากที่สุดละซึ่งถ้าท้องล่างลงส่วนอื่นไม่น่าจะลงหมด อ่านึกออกปะคือคือคน diet เกือบทุกคนเว้ยเวลา diet ปุ๊บเนี่ย จะกี่ครั้งก็แล้วแต่บางทีมันมันจะเหลืออยู่จุดหนึ่งก็คือท้องล่างเว้ยพี่เลยอ่ะโอเคท้องล่างละกัน อ่าซึ่ง <coughs> ตอนที่ตอนที่พี่ไปเนี่ยคือเออมันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะชีวิตเหมือนกันเว้ยคือตอนนั้นเนี่ยถ้าใครที่ ดูคลิปพี่อยู่อะตลอดอะก็จะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่เอ่อใส่ปลอกใส่ปลอกนิ้วก็คือเป็นเฝือกนิ้วอะเป็นเฝือกเฝือกเหล็กเฝือกอลูมิเนียม อืมก็คือตอนนั้นน่ะพี่ไปปีนผา เออปีนผาแล้วก็ เอ่อมันมันสลิปอะก็คือมันลื่น ด้วยความที่ลื่นแล้วแบบว่าเราเราตอบสนองได้ดีใช่ป่ะแล้วก็ <laughs> ฟึบไปเกี่ยวไปเกี่ยวทันก็คือก็คืออยู่แต่อยู่เนี่ยคือเราเกี่ยวไปได้แค่นี้ก็แค่นี้จริงๆมันก็เลยเอ็นนิ้วอะขาดข้างหนึ่งแล้วพอเรารู้สึกตัวว่ามันขาดปุ๊บ ก็หลุดมือแล้วเราก็เอาอีกมือนึงอะตะปบใหม่ด้วยความรวดเร็วคือคือคือไม่รู้ว่าระบบประสาทมันจะไวไปไหนอ่าก็ตะปบปุ๊บก็เข้าจุดเดิมอีกก็คือขาดอีกก็คือเอ็นนิ้วขาดทั้งสองข้างเลยก็คือออกกำลังกายไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้ได้ทดลองจริงๆว่าถ้ากูฉีด ไอตัวคอร์สระเบิดไขมันเนี่ย อ่ะ sorry ต้อง ต้องขอพูดชื่อเอ่อคอร์สระเบิดไขมันของของของคลินิกเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า lipoburner พี่ไม่สามารถต้องบอกก่อนนะว่าพี่ไม่สามารถพูดถึงตัวยาได้ เนื่องจากมันเป็นเรื่องของในแง่ทางบทกฎหมายนะครับ อาจจะคุยกันให้เข้าใจกันก่อนนะครับ แต่ว่าพี่สามารถพูดชื่อคอร์สที่เขาเอ่อ เอามาขายหัตถการได้นะครับโอเคต่อ คือก็จะได้เช็คเลยว่าเฮ้ยถ้ากูทำภายใต้เงื่อนไขที่กูออกกำลังกายไม่ได้ แล้วฉีดเนี่ยแม่งจะลงหรือเปล่า เออ ก็เลยลอง หัตถการเนี้ยมันจะเป็นการฉีดเข้าที่ชั้นไขมันเว้ย ซึ่ง ซึ่งถ้าดูคลิปนะหรือพี่ใส่ insert เอ่อจะเห็นว่าเข็มเนี่ยแม่งยาวแบบยาวเป็นคืบเลย คือยาวมากเว้ยถ้าถ้าดูจากคลิปเนี่ยอาจจะอาจจะกลัวอาจจะตกใจ แต่ความเป็นจริงแล้วเฮ้ยแม่งไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย เพราะอะไร เพราะเราเพราะว่าทางทางคุณหมออ่ะจะฉีด เข้าที่ชั้นไขมันเว้ยไม่ได้เข้าชั้นกล้ามเนื้อเอ่อก่อนที่จะฉีดเนี่ยก็จะคุยกันก่อนแล้วก็ลากลากลายลากเส้นที่ แนวฉีดเพื่อที่จะกำหนดจุดฉีด แล้วก็ทางทางคุณแม่คุณหมอเนี่ย บอกว่า แกสามารถ ที่จะ ตกแต่งได้เลยเว้ยซึ่งในเคสของคนที่แบบมีไขมันที่หน้าท้องไม่ได้เยอะใช่ป่ะฉีดแล้วตกแต่งให้บริเวณนั้นน่ะมี outline ที่ชัดเจนขึ้นมีความคมที่ชัดเจนขึ้นบอกเฮ้ยจริงเหรอวะ อ่ะโอเคแต่ก็ฟังไว้ก่อนฟังไว้ก่อนทีนี้ ก็พอฉีดอ่ะ โห ตุยเลย ตุยเลยคือไม่เจ็บนะแต่คือตุยเลยตุยตรงเอ่อตุยในบริเวณที่ฉีดแต่เราไม่รู้สึกเจ็บมันแค่ตุยหน่วงเพราะว่ามันมีน้ำยาอยู่ในนั้นอยู่อยู่อยู่ที่ท้อง แล้วก็ มันจะเป็นในลักษณะแบบช้ำแบบช้ำอารมณ์เหมือนผัวซ้อมเลย เอออารมณ์เหมือนผู้หญิงโดนผัวซ้อมคือช้ำม่วงคล้ำเลยแต่ไม่เจ็บ แต่ไม่เจ็บ อ่ะทีนี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวพี่จะบอกในเรื่องของเอ่อกระบวนการของมันแล้วกัน <coughs> มันมีอยู่หลายคอร์สในไทยเว้ย ซึ่งพี่ดูมาเขาก็ใช้คำว่าเอ่ออะไรนะฉีดสลายไขมันบาบาบานู่นนี่นั่นแล้วก็พอเช็คดู เกือบทุกเจ้า ใช้ตัว meso fat ฉีด ซึ่ง meso fat อะหลักๆส่วนใหญ่เขาจะเอาเอาไว้ฉีดกรอบหน้า ให้มันดูเรียวขึ้นอะไรพวกนี้นะครับถามว่าลงไหมอ่ะคนที่ฉีดพวก meso fat อะที่หน้าลงไหมลงแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไขมันยังอยู่ ไอตัว meso fat ไขมันยังอยู่ เพราะมันแค่ดึงตัวน้ำในเซลล์ออกไป มันทำให้ ตัว fat cell อะมีขนาดที่เล็กลง ฉะนั้นเนี่ยเมื่อผ่านระยะเวลาหนึ่งไปนะมันก็จะกลับสู่สภาพเดิม ฉะนั้นนะ meso fat ที่เขาที่เขาขายคอร์สฉีดกันเนี่ยตามในไทยทั่วไปเลยนะที่ใช้คำว่าฉีดสลายไขมันหาเหวอะไรพวกเนี้ย แม่งไม่ได้ลงจริง มันแค่ทำให้เซลล์ไขมันเล็กลง แต่อันเนี้ย <coughs> มันจะต่างกันคือพี่เคยฉีด meso fat แล้วพี่ฉีดที่กรอบหน้า เพื่อทำให้ดูกรอบหน้าดูเล็กลง แต่อันนี้มันต่างกันตรงที่อันนี้แม่งฉีดแล้วแม่งช้ำเลย ช้ำช้ำคล้ำม่วงเลย ทีนี้รูปแบบของของของหัตถการเนี้ยมันคือการ เอาตัวสารเคมีอ่ะพี่ไม่ขอพูดถึงชื่อของมันละกันนะครับเอาตัวสารเนี้ย ฉีดเข้าไปบริเวณชั้นไขมันนะครับ แล้วไอตัวสารเนี้ยมันทำปฏิกิริยาให้เกิดการอักเสบในเซลล์ของไขมัน พอเกิดการอักเสบเนี่ย มันมันก็จะมีอาการม่วงช้ำเกิดขึ้น ทีนี้ ออพอเกิดอาการอักเสบม่วงช้ำเกิดขึ้นเนี่ยร่างกายของเราเว้ยมันมีกลไกในการที่จะรักษาสมดุลอยู่เสมอเว้ย ในส่วนของการอักเสบตรงนี้เนี่ยร่างกายก็จะพยายามเอาพวกกลุ่มพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวพวก macrophage พวกอะไรพวกเนี้ย เข้าไปกลืนกิน เซลล์ที่มีความเสียหายเซลล์ที่อักเสบแล้วก็อาศัยในส่วนของเอ่อ ระบบต่อมน้ำเหลืองอะในการนำพาเอาออกฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความตกค้างมันต่างจาก meso fat ตรงที่ meso fat เล็กลงนะแต่เชี่ยเนี่ยคือแม่งทำลายเลยฉะนั้น ในหัตถการเนี้ย แม่งสามารถเห็นผลได้ภายในหนึ่งหนึ่ง หนึ่งรอบของการฉีด แต่ว่าแต่ว่าทางคุณหมอบอกเลยว่า ถ้าฉีดแล้วเนี่ยพยายามรักษาตัวเองให้อย่าป่วยพยายามอย่าให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ คือคืออย่าป่วยจนเราต้องไปกินยาแก้อักเสบทางคุณหมอต้องการให้การอักเสบอยู่ยาวนานให้มากที่สุดเออแล้วแล้วต้องการให้การอักเสบอะ หรืออาการช้ำอะ เกิดขึ้นให้มากที่สุดเพื่อให้ระบบของร่างกายจัดการนำพาออก เออยิ่งช้ำยิ่งม่วงเท่าไหร่ยิ่งดีบอกเฮ้ย จริงเหรอวะเออจริง อืมทีนี้ พอฉีดไว้ผ่านไป ประมาณเดือนเดือนกว่าๆมาวัด คือพี่ใช้ชีวิตแบบเดิมไม่สิแบบเดิมไม่ได้เฮี้ยกว่าเดิม <laughs> คือคือกินกิน กินแหลกเลยเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเออ ก็ ลงว่ะเอวลง จากเอวสี่สิบเอ็ดเหลือสาม สามสิบเก้าขึ้นลงมาสองนิ้ว ลงมาสองนิ้ว แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็แบบเออเฮ้ยแม่งลงจริงว่ะ ทีนี้พอผ่านไปอะสักประมาณ ประมาณเข้าสู่เดือนที่สองหลังจากที่ฉีดไปแล้วน่ะ เอ็นนิ้วก็คือดีขึ้นก็เลยอ่ะโอเคถ้างั้นลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันในเอ่อในกรณีที่เราอ่ะ ฉีดโดยที่อยู่ภายใต้การออกกำลังกาย อ่า ก็คือพี่ก็กลับมาออกแต่ว่าด้วยความที่ฉีดอะฮะเราก็ออกไปด้วยอ่ะเราก็ใช้เวลาแค่เอ่อ recheck กลับมาแค่หนึ่งหนึ่งเดือน สรุปว่าลงไปอีกหนึ่งนิ้ว ซึ่งถ้าสมมติว่าเรามีเวลาให้กับมันแล้วก็เราซีเรียสเต็มที่กับมันมากกว่านี้อีกหน่อยก็เพราะว่าเออมันเต็มที่ไม่ได้เพราะว่านิ้วเอ็นขาดอ่ะเพิ่งเพิ่งจะกำมือได้อ่ะพอกำมือได้ก็เริ่มออกกำลังกายมันได้แค่เบาๆอ่ะเออ ก็ลงไปอีกหนึ่งนิ้ว ซึ่ง ผ่านระยะเวลาไปเดือนหนึ่งอ่ะ ซึ่งพี่มองว่า แม่งเปิดโลกพี่เลยนะเอาจริงๆเปิดโลกพี่เลยเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเทรนเนอร์ใช่ป่ะเราก็จะมองในเรื่องของเรื่องของ ระบบ thermodynamic คือ cal in cal out นำเข้านำออกออกกำลังกายคือมีต้องต้องมี activity ในการที่จะเอาพลังงานออกไปแต่นี่แม่งแค่อยู่เฉยๆอ่ะ เออ มันเป็นมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก ฉะนั้นเนี่ยพี่ก็แบบอ่ะโอเคพอเห็นผลอ่ะกูก็ต้องทำตามคำพูดกูละ <laughs> โอเคเดี๋ยวกู cheer up ให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเอ่อ ด้วยหัตถการนี้นะครับ คือพี่อยากจะให้คนน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆที่ฟังอยู่เนี่ย จะผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ให้มองว่ามันไม่ใช่หัตถการเพื่อลดน้ำหนัก หรือลดรูปร่างแบบจริงจังไม่โน แต่ให้คิดว่ามันเป็นหัตถการที่เก็บเฉพาะจุดในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันมัน concern สำหรับเรา คือ diet แล้วเหลือแค่ส่วนนั้นส่วนนี้โอเคมึงทำแค่ส่วนนั้นพอ อ่าเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นหลังจากที่เราจบ diet มานู่นนี่นั่นแต่อันเนี้ยคืออย่างน้อยมันทำให้โอเคมึง diet มาทีนึงเอาส่วนนั้นอะช่วย มันก็มันก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนึกออกปะอ่า ฉะนั้น เอ่ออยากให้มองว่ามันเป็นตัวช่วยหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ตัวช่วยหลัก อ่ะเป็นแค่ตัวช่วยหนึ่งแต่ไม่ใช่ตัวช่วยหลักแต่ว่ามันมันเป็นอะไรที่มัน มัน work อ่ะเออพี่เคยพาพาเด็กไปเหมือนกันเด็กหมายถึงว่าลูก train ไปเหมือนกันคือคือเขาก็อ้วนนะนะแล้วก็มีอาการนมห้อยก็ฉีดตรงบริเวณใต้ใต้ใต้ราวนม ลงด้วยว่ะ เออลงด้วยอ่า คือสามารถคุยกับทางคุณแม่ได้เลยคุณหมอ <laughs> ว่าว่าตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเรากังวลแล้วแล้วทางคุณหมอก็จะ ก็จะ ให้คำปรึกษาก็จะ consult ดูว่าเออมันเป็นไปได้ไหมทำได้ไหมตัวยาควรใช้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ควรที่จะดูแลรักษาตัวเองยังไงหลังจากทำหัตถการนี้บลาบานู่นนี่นั่น ซึ่ง เอ่อก็ต้องบอกว่าหลังจากคลิปปล่อยออกไปเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะมีคนสนใจอยู่พอสมควร นะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า <coughs> ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าแทบจะเป็นที่เดียวในไทย ที่ใช้ที่ใช้ตัวตัว lipoburner นะครับแต่ว่า อย่างที่บอกพี่ไม่สามารถพูดชื่อได้เพราะว่า มันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ทางบทกฎหมายใช้คำนี้แล้วกันเพราะพี่เคยพี่เคยพูดเรื่องตัวปากกาปากกาลดน้ำหนักอ่ะ พี่พูด pathway ของมันเฉยๆนะการทำงานของมันเฉยๆมีมีมีหนังสือมาจาก อย.ส่งมาหาพี่ บอกว่าพี่เชิญชวนและชักนำและชี้นำ อ่า พี่โดนไปสองแสน พี่โดนไปสองแสนแต่นั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้พี่เนี่ยได้ได้ทำคลิปใน Only Fan เพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ ถ้าเองถ้าพวกเองเนี่ยไม่ให้โอกาสไม่ให้พื้นที่ที่กูจะเป็น free speech โอเคงั้นกูจะไปพูดในที่ตรงนั้นเออก็พี่ก็ได้ ก็ได้ไอเดียไปพูดที่ที่นู่นแทน แต่อันนี้เนี่ยพี่พี่ก็พยายามเลี่ยงนะครับ ถ้าถามว่าเฮ้ยพี่อาแล้วการที่มึงออกมาพูดแบบเนี้ยมึงทำตามสัญญาเขา มึงได้ฉีดฟรีอ่ากูว่ามึงต้องมีอะไรมากกว่านั้นแหละ มึงอาจจะได้อะไรมากกว่านั้นแหละ ก็ต้องตอบตรงๆว่าได้ กูได้แน่ๆ ก็พูดตรงๆว่า <coughs> ในทุกคอร์สอะที่ที่ดูคลิปคลิปนี้อยู่นะ แล้วทำหัตถการอะพี่ก็จะได้เป็นในลักษณะเหมือนแบบว่าเป็นเก็บแต้ม แล้วก็สามารถไปแลกกับหัตถการอื่นได้ ซึ่งแน่นอนว่า เองอาจจะเดินเข้าไปดุ่มๆก็ได้ <laughs> แล้วแล้วอยู่อยากทำอ่าซึ่งเองต้องหนึ่งคือเองอาจจะต้องผ่านเซลล์ก่อน ซึ่งพี่ไม่รู้นะ บางคนก็อาจจะไม่ได้อยากเจอเซลล์นึกออกปะคือคือเซลล์อะเซลล์ก็คือเซลล์บางคนไม่ได้อยากโดนโดนโดนการขายแบบกระหน่ำอะไรอย่างนี้ อันนี้อันนี้พี่ก็พอเข้าใจอยู่ ฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้ หรือว่าติดต่อผ่านพี่ก็ได้ แล้วเดี๋ยวพี่จะติดต่อคุณหมอให้ ซึ่งพี่มองว่าพอผ่านพี่เนี่ยอย่างหนึ่งคือทางทางคุณหมอเขาก็น่าจะ ค่อนข้างเกรงใจพี่นิดนึงนะครับเขาก็คงแบบว่าไม่เอาเซลล์มาปิดหรอก อ่าแล้วก็ตัวพี่ก็จะได้ด้วยในแง่ที่แบบว่า เอ่อเป็นเป็นเหมือนตัวเลขสนับสนุนสำหรับการทำหน้าของพี่ในครั้งต่อๆไป เออฉะนั้นหลังจากนี้อาจจะเห็นพี่ หน้าดีขึ้นเรื่อยๆ <laughs> อันนี้คือได้ทำฟรี ก็ สำหรับคนที่สนใจ ก็ เอ่อมาทักมาถามหลังไมค์ได้ ซึ่งช่องทางติดต่อมันมีอยู่ข้างใต้อยู่แล้วนะครับ ก็มาคุยได้นะครับ แต่ว่าพี่พี่อาจจะไม่ได้ cheer up อะไรมาก เพราะว่าอยากให้คุยกับทางคุณหมอเอาเอง ซึ่งคลิปนี้พี่ก็คิดว่าน่าจะพล่ามพอสมควรแหละ นะครับ ก็อย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่ฉีดหนึ่ง ใครที่ใครที่มีการปักสารกระตุ้นอยู่แล้วหรือสเตียรอยด์เนี่ย แทบไม่ต้องกลัวเลยเพราะเพราะปักกันอยู่ทุกวัน อ่าต่อให้เข็มจะสั้นกว่า แต่ปักเข้าชั้นกล้ามเนื้อ ซึ่งมันเจ็บแน่ๆอ่า แต่ไอหัตถการเนี้ยปักเข้าชั้นไขมันไม่เจ็บ ฉะนั้นเรื่องเจ็บตัดออกไปได้เลย ถึงแม้ว่าจะเห็นว่าเข็มมันยาวก็ตาม ส่วนสองดูแลตัวเองดีๆ พยายามอย่าให้ป่วย เพราะว่าการที่เราไปกินพวกยาแก้อักเสบอะไรพวกนี้คือมันจะไปลดค่าของการอักเสบ ซึ่งทางคุณหมอต้องการให้การอักเสบมันอยู่ยาวนานที่สุด เพื่อให้การจัดการไขมันอะ ออกไปได้ให้เยอะที่สุด นึกออกปะเนี่ยคือหลักๆหลักๆนะครับ ส่วนเรื่องราคา อันนี้พี่ต้องตอบตรงๆว่าพี่ไม่รู้ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าจุดที่เรา concern ว่าโอเค ถ้าเป็นจุดที่สมมุติเป็นท้องอาจจะ มีเยอะมากกว่าส่วนอื่นใช่ไหมก็อาจจะมีราคามากกว่าที่แขนหรือที่ขาหรืออะไรว่ากันไป หรือบางคน concern จริง แต่ปริมาณมันไม่ได้เยอะก็อาจจะใช้ไม่ได้เยอะดังนั้นยังไงอ่ะอยากให้ปรึกษากับทางคุณหมอนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าผ่านพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะติดต่อกับคุณหมอให้แล้วหาวันนัดให้นะครับ พี่เองพี่ก็อยากได้ทำหน้าฟรีเหมือนกันก็ต้องบอกตรงๆอ่าอย่างน้อยคนที่สนับสนุนเนี่ยก็อาจจะเอ้ยถึงเวลานี้แหละจะได้สนับสนุนพี่อาก็ขอบคุณมากนะครับ ฉะนั้น คลิปนี้เนี่ย เออลืมบอกไปนะครับ ทางทางคลินิกที่ทำเนี่ยชื่อว่าการชนกคลินิก ซึ่งเป็นคลินิกที่เปิดมานานแล้วนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงในเรื่องของว่าเอ้ยเป็นคลินิกที่แบบไก่กานู่นนี่นั่นคือเปิดมาพร้อมๆกับวุฒิศักดิ์เลยแหละอ่าแต่ว่าในเรื่องของการทำตลาดเขาอาจจะทำตลาดไม่เยอะมาก ในเรื่องของความน่าเชื่อถือก็บอกตรงๆ ก็ ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ก็น่าเชื่อถือนะฮะก็ลองลอง หลังจากดูคลิปนี้อยากจะลองไปทำก็ติดต่อมา แล้วเดี๋ยวจะจะติดต่อกับคุณหมอให้นะครับผม ก็ขอให้คนที่ดูอยู่เนี่ยหุ่นดีปัวปังทุกคน บ๊ายบายครับ